สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
แล้วจ้าวันนี้นะคะ เปิดไปเลยจ้า
เจอ
ผู้ชายเล่นกับหมานิดนึงเนาะวันนี้นะพักหนึ่งหมาขี้ค่ะ
ก็มี สัก โอ้
โอ้ยคิวไม่ได้ช่วยนะคะ ซ้ำเติมค่ะ
อ่ะ
ถ่ายคลิปดีเซ่นิดนึงนะคะ ทาแป้งเอาวันนี้เดี๋ยวเราใช้แป้งอย่างเดียวเนาะทาไปเลยดูซิว่าจะอยู่ได้นานแค่ไหนมาค่ะ
ตอบ
อากาศร้อนๆนะคะ ไม่ได้นั่งอยู่ในบ้านธรรมดาค่ะกล่องเอาไปขายค่ะ
ตัด ได้ได้
เงินเนาะเพิ่มเติมอ่ะลองชุดชุดก็เยอะไปหมดเลย
อีก
ลองชุดไปทำงานต่อหาชุดให้น้องๆแล้วหน้าฉันก็ยังเป๊ะอยู่จ้าวันๆนะฉันทำอะไรเยอะมากแต่วันหน้าฉันยังเป๊ะอยู่เลยทาให้ลองเลยแป้งดีเซ่
สี่ทุ่ม วัน
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ